อุ้ยนี่ไงเราได้เป็นตัวละครที่เราใฝ่ฝันกันแล้ว ทุกคน
เปิดโฮเปิดโฮ เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซัดเองซอมบี้ตัวเดียวอ่ะเพราะปืนกูเก็บเสียง เฮ้ยมันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
เฮ้ยมีเลื่อยด้วยมีใครเอาเลื่อยไหม
มึงยิงเก็บเสียงกันยังไงพี่วิ่งก็ตึงเลย
มันเหมือนมีตัววิ่งนำแล้วมันก็วิ่งตามเว้ย
มันล้มเล่นๆไหมมันเดี๋ยวมันลุกอีกมันลุกอีก
อุ้ยใครรีบเปิดประตูยังวะ
ใครเปิดวะ
ไอ้บาสไอ้
ใครเปิดวะ
ไอ้บาสไอ้
ไปเชี่ยรีบรีบไปเราจะไปด้านสามแล้วนานี้เราเล่นมาทั้งวันแล้วไม่เอาเรากูด้านสามแล้ว
เวลาทำเวลาทำเวลา
อ๋อเดี๋ยวหมดโควต้าเหรอเดี๋ยวหมดโควต้าเหรอ
เออมาโกต้า
อุ้ยอุ้ยกูโดนเพื่อนกูโดนเออเออ
ไปบัสไปเฮ้ยข้างล่างมีตัวตัวเรียก
ข้างล่างข้างล่าง ไอ้บีมกับจัดไอ้ตรงที่มันจี๊ด
เออ
ไอ้สัตว์ใครปาระเบิดตอนนี้เนี่ย
กูจะตายแค่ตัวปลาระเบิดนั่นแหละไอ้สัส
มันมีนี่มันมีตัวที่มันพกถังระเบิดมาถ้าเรายิงมันจะระเบิด
มาเพื่อนเดี๋ยวกู
อีจบ
ด่านหน้าเอง ไป เปิดเลยคน
เสียงไอ้เบิร์ดร้องลงเลยร้องเอื้อในไลฟ์สด
โอเพนแล้วประตูเปิดแล้วเพื่อน
ตัวไหนวะ
ไม่ได้กูเจอเรื่อยไง
เฮ้ย เนี่ยตรงนี้มีเลือดอีกอันหนึ่งเนี่ย
เอ้ยตรงนี้มีลูกซองกระบอกหนึ่งเพื่อน
เดี๋ยวเจอเรื่อยแล้วเจอเรื่อยตัวเก่งกูแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา เอานี่กูชนให้พวกมึงแล้วเอาไอ้เหี้ยตายซะกูอะตายซะ
เฮ้ยมึงยิงตัวใหญ่ให้บัสมันดิ
ไอ้เชี่ย มึงไม่มาจริงๆแล้วไอ้เว้ย
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กระสุนหมดใจเย็นดิเพื่อน อุ้ยมาแล้วมาเยอะเลย
เฮ้ยมีป้อมปืนอีกไหมวะ
ไปคนละฝั่งเพื่อน
เอ้ยกูไปฝั่งนี้
โอ้ย นี่ระเบิดไปดิครับ
อุ้ยเชี่ยขับมาระเบิด
จะมีระเบิดเต็มเลย
โอ้โหเชี่ยกูจะตายวันระเบิดนั่นแหละเพื่อน กูพูดจริงนะเนี่ยเอาไอ้เชี่ยเอาตายไปแล้วสัตว์กูอะ
ยังยังยังไม่ตายเลยมึงยังเยอะอยู่ข้างบนมาละจุ้ย
เฮ้ยไอ้บิงไอ้บิงไอ้ตัวตัวกรีดบิงไอ้ตัวกรีด
เนี่ยวะ
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นนะตรงที่ไอ้บาสอยู่เราต้องไปตรงไอ้บาสอยู่
ไปไปไปเลย
นี่รอโดดไอ้พวกรอโดด
เอ้ยข้างหลังมึงเข้า เอ้ยข้างหลังเข้า
อืมไอตัวระเบิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปกดเดี๋ยวกูไปกดยิงคุ้มกันที
ได้เพื่อน
มีกูอยู่มึงไม่ต้องห่วงเพื่อน
โอ้มีมีมึงห่วง
หลังเข้า ไอ้บัสหลังเข้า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 
มีมึง เฮ้ยต้องไปกดปุ่มข้างล่างว่ะยิงคุ้มกันด้วยเพื่อน
เดี๋ยวกูเดิน cover ไปพวกมึง บัสดูข้างหลังไว้บัสบัสดูข้างหลังไว้นะกูเดิน
เออเพื่อนกูดูอยู่
cover วิ่งอยู่ อุ้ย เข้าไป
ไงสัตว์กูสุดยอดไปละ
เยี่ยมทีมเวิร์ก
เฮ้ยตรงนี้มีกล้อง
เชี่ย
ไอ้บิงมีกล้องยานะ
เอ้ย กูทิ้งก้อนยาเหรอวะกินนะ
มันเป็นเหมือนผ้าพันแผลวะไอ้ตรงนี้อีกอันบิง
อ๋อผ้าพันแผล
เออถ้ามันแค่รู้นะ มันแค่กูใช้กูใช้
โอเคกุญแจครบ
เอาเลยทุกคน
มันต้องไปเก็บของที่สุสานอะ
เรื่องของกู
กูกันหลังให้
ลงทางไหนวะ
ต้องลงทางนี้บิงเดินมาทางนี้ถูกแล้ว โอ้ยระเบิดไอตัวระเบิดไอตัวระเบิดอ้า
นี่นี่ลงมานี่ ลงนี่ลงนี่
ไอ้เหี้ยตัวยักษ์
กูรีบรีบเสียงกับตัวใหญ่
ดูไอ้ตัวยักษ์ด้วยทั้งหลัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เวน
นี่ไงลงทางนี้บิง
กูว่าใช้มีดฟันมันตายไวเว้ย
อ๋อมันมีทางนู้นลงนี่ว่า
นี่ลงทางนี้ลงทางนี้ลงทางนี้
มีทางลงได้สองทางลงได้สองทาง
ไปทางไหนนำเร็วเลย
เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาข้างบนไม่ใช่เหรอเราอยู่ข้างบนกันได้บาส
ว่ะโอเค ให้กูอยู่ข้างบนน่ะมึงคิดถูกแล้ว
อ๋อเราต้องลงข้างล่างอีกเว้ย เอ้ยไม่ต้องลงมาก็ได้บาสข้างล่างมันเป็นไอ้นี่พิษ
เป็นพิษเป็นพิษ
ไอ้บิงตรงนู้นอีกอันบิง ไอ้บิงรีบไปไหน
แป๊บนึงกูขึ้นมาหายใจก่อนกูขึ้นมาหายใจ
เก็บแล้วกัน
เออมึงเก็บมันเลยก็ได้
เออกูจะตายแล้วกูจะตาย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  เอ้ยบิงตัวพิษไอ้บิงตัวพิษข้างหลังมึงระวัง เอ้ยมันขึ้นไปข้างบนเยอะนะเพื่อนไอ้บาสข้างบนขึ้นไปเยอะ
ที่เต็มที่เต็ม
โอเค ไม่ห่วงเพื่อนกูจะสู้เพื่อมึง
อุ้ยเชี่ยติดหมวกกันน็อกยิงมันไม่ตาย
เฮ้ยมันดูดอากาศแล้วมันดูดอากาศไปแล้วเฮ้ยเราต้องลงแบงล่างลองลงแบงล่างแล้วเพื่อนอุโมงค์เปิดแล้ว แต่วันนี้ทางลงอยู่ทางนี้
นี่ต่อไปเราต้องไปกันใช่นี่กันรถไฟใช่ป่ะ
ยังยังยัง
ใช่ใช่กันพูด
ยังยังยังไม่ถึงไม่ใช่หรอ
เฮ้ยไอ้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 ใครใครพ่วงข้องอยู่ไว้แล้วนะไปแล้วนะ ไอ้บ้านมาบ้าน
เฮ้ย เดี๋ยววิ่งช่วยไปด้วยเดี๋ยววิ่งช่วยไปด้วย เฮ้ยโดนแล้วเว้ย
โอ้ยไอตาโดนไอตาโดน
โดนที่สอง
กูดูข้างหลังให้แล้วกัน ไม่มีเชี่ยมีแต่ข้างบน
ไปไปเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้ว เราต้องจุกเราต้องจุกมันมันวิ่งมาหาเราเราต้องจุกมัน
มามาบน ไอ้บนบนบนกูเคลียร์แล้วบนกูเคลียร์แล้ว มาเพื่อน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน ไป ไอ้บัสระวังระเบิด
แล้วเดี๋ยวก็
ไอ้เชี่ยไอ้ตัวเรียกอยู่ตรงไหนวะ
ถ้าคุณยิงไม่เกินลูกกระสุน
กูยิงแล้ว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 
เออ
เฮ้ยเอ้ยบาสตรงนั้นมีพิษนะบาสตรงนั้นมีพิษเอามาก่อน
ไอ้กระสุนกูจะหมดนะเพื่อน
กูมีสำรองร้อยนัดไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหันมาข้างหลังหันมาข้างหลัง หันมาข้างหลัง
ไปเราต้องเดินหน้าไปแล้วเพื่อนเราต้องลุยแล้วเพื่อน
ไอ้มีระเบิดเพียงไหม
ไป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 มามามาเร็ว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 
เราต้องวิ่งลูกเดียวแล้ว เราต้องวิ่งลูกเดียวแล้ว เราต้องวิ่งลูกเดียวแล้วจังหวะเนี้ย
มาเข้าห้องเร็วเข้าห้องเข้าห้องไปประตู
มามามากูเฮ้ยใครแม็กเข้ากูปิดประตูช่างแม่งมัน
<laughs>
ประตูยืน
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนกำลังตามไป
แล้วเราลงไปที่รถไฟเลย
ไอสัตว์อย่าเพิ่งลงเท่ากับ เฮ้ยอันนี้เราป้องกันรถไฟ ลงทางนี้ลงทางนี้เพื่อนฝั่งนี้
ลองไปทางนี้ลองไปทางนี้
นี่ป้องกันรถไฟนะ
โอเค ป้องกันยันตัวกูตายแหละ ต้องลงข้างล่างเหรอวะ
เฮ้ยใครปาระเบิดใจเย็นดิเพื่อน ไม่ไม่ต้องลงเรากันเหมือนตาแรกอะ อุ้ยเชี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ย
กูก่อนช่วยกูก่อนเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูพยายามอยู่เพื่อน
กูโดนแล้ว เพื่อนเพื่อน
กูพยายามอยู่กูพยายามอยู่
เดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
เอ้ยได้ไง รถไฟ
เฮ้ยนี่มันมันอยู่ข้างล่างนี่ไงเราต้องการข้างล่างนี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพื่อน
เออเออ
เฮ้ยใครปาระเบิดมาตรงนี้วะปาไปข้างล่างนี่เพื่อน
กัน รถไฟกันรถไฟ กันรถไฟกันรถไฟ
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย เฮียรับจะกันยังไงแล้วเนี่ยมากันไม่แถวเอ้ยรถไฟเต็มเลยเพื่อนเพื่อนรถไฟเต็มเลยเพื่อน
เฮ้ยกูยิงอยู่กูยิงอยู่ เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดยิงรถไฟเลยเดี๋ยวกูกันไอ้ที่ปีนขึ้นมาให้
กระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ยแล้ว
อ๋อไม่ใช่ซอมบี้จากนั้นหรอ
เฮ้ยมันมาอีกชุดแล้วมันมาอีกเวฟแล้วมันมาอีกเวฟแล้วเพื่อน
โอ้กูตายแน่ๆเลย ตายแน่ๆเลย
เฮ้ยมันเข้าข้างหลังเลยนะระวังนะ
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยข้างนี้ข้างนี้ซอมบี้เต็มเลย
เอ้ยเอ้ยกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
เฮ้ยคุณหน่อย
ไอ้เหี้ยไม่
ไอ้เชี่ยกูโดนเพื่อน
ทันเลย
กูโดนเพื่อน
เรียบร้อย
ใครตาย
ร้อยคืออะไรวะ
ใครแตกไอ้บิงแตกไอ้บิง
เฮ้ยพวก
แต่
ไอ้บาสแตก
เฮ้ยพวกมึงห้ามตายนะจนกว่ากูจะเกิดอ่ะกูจะได้เกิด
Buddy, shut up the screamer.
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยเติมเลือดเติมเลือด
ได้ได้ได้คุ้มกันอยู่เอ้ย มันมีตัวเรียก เอ้ยมาทางขวาเยอะมาทางขวาเยอะทางขวาเยอะทางขวาเยอะโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกเวฟแล้ว
เฮ้ยกูเติมเลือดก่อนนะ
เฮ้ยมึงคอยดูที่ป้อมด้วยปืนป้อมปืนนะมันสีกระสุนหมดอะ เฮ้ยไม่ต้องช่วยกูไปกูตายไปกูเกินไหม
เออ
เดี๋ยวเพิ่งตายกันตายเทียมทีละคนนะเพื่อน
บัสลุกขึ้นบัสลุกขึ้นบัสลุกขึ้น
ช่วยกูวะ <laughs> ก็หวังดีอะกูเกิน
ตายก็หมดตัวช่วยไปคนนึงไอ้เหี้ย ไอ้เติมปืนเติมปืนเติมปืนลูกกระสุนหมดเลย เติมลูกกระสุนเร็ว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  มีจังหวะเติมลูกกระสุนเลย เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
เฮ้ยผ่าน
เฮ้ยผ่านแล้ววะ
โอ้ยเฮีย ขอดูไอ้นี้หน่อยแล้วกัน
เอ้า มันจะทิ้งเราเหรอไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดจะยิงมัน
ไอ้เบิร์ดมันจะไปยิงมันดิ
เชี่ยว่าจะผ่าน เอาละครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ดูคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมมาจนจบ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บุย